สรุปย่อสาส์นพระสันตะปาปาฟรังซิส โอกาสวันสื่อมวลชนสากลครั้งที่ ห้าสิบหก วันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง หัวข้อ การฟังด้วยหัวใจ การฟังยังจำเป็นในทุกยุคสมัย การฟังเป็นส่วนหนึ่งของมนุษยชาติ มนุษย์ชอบฟังเรื่องราวต่างๆ การเล่าเรื่องราว บทเพลง ความเป็นไปของบุคคลและสังคม นิทานเรื่องเล่า ประวัติศาสตร์ แม้กระทั่งในยุคปัจจุบัน แม้โทรทัศน์และวิทยุจะด้อยความสำคัญลง แต่มนุษย์เรายังชอบฟังสิ่งต่างๆ ผ่านทางโปรแกรมคอมพิวเตอร์ใหม่ๆอยู่เสมอ มนุษย์ต้องการใครสักคนที่รับฟัง เมื่อมีการพูดก็ย่อมต้องมีผู้ฟัง เมื่อคนหนึ่งพูด เขาปรารถนาที่จะให้ใครคนใดคนหนึ่งได้รับฟัง เมื่อคุณครูเริ่มสอน ก็ต้องการให้นักเรียนทุกคนได้ตั้งใจฟัง คุณครูหลายคนจึงบอกให้นักเรียนเงียบ ก่อนที่จะเริ่มต้นสอนด้วยความตั้งใจ การฟังด้วยหัวใจ การฟังไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การได้ยินเท่านั้น แต่เป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ในการสนทนาระหว่างมนุษย์ด้วยกัน และระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า เพราะเมื่อพระเจ้าเป็นผู้ตรัส และมนุษย์ก็เป็นผู้ฟังพระวาจานั้น ดังนั้นในการอ่านพระวาจาของพระเจ้าในแต่ละครั้ง จึงมีท่าทีแห่งการฟังด้วยความเคารพ นักบุญเปาโลจึงกล่าวไว้ว่า ความเชื่อมาจากการฟัง ฟังแล้วนำไปปฏิบัติตาม ลูกที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่ เรียกว่ามีความนบนอบเชื่อฟัง หรือว่านอนสอนง่าย ซึ่งตรงกันข้ามกันก็คือ ลูกที่ดื้อกระด้าง เช่นเดียวกับคำอุปมาของพระเยซูเจ้า ที่เปรียบเทียบผู้ที่ฟังพระวาจาของพระองค์ และไม่เข้าใจหรือไม่นำไปปฏิบัติ เปรียบได้กับเมล็ดพืชที่ตกลงบนทางเดิน บนหิน หรือถูกกอหนามปกคลุม การฟังแล้วไม่เข้าใจหรือไม่นำไปปฏิบัติให้บังเกิดผล ยังเปรียบได้กับการหูหนวกอีกด้วย การฟังเป็นเงื่อนไขที่ดีของการสื่อสาร การสื่อสารที่ดีอยู่ที่การรับฟังกันและกัน เป็นการพูดและฟังกันและกันแบบหน้าต่อหน้า ไม่พูดผ่านกันหรือใช้วาจาไม่สุภาพ กระทบกระทั่ง วาจาจิกกัด พูดลับหลัง สองแง่สามง่าม คลุมเครือ สร้างความเข้าใจผิด ใส่ร้ายป้ายสี หรือแสดงความรู้สึกที่ไม่ดีออกมาจากภายใน เช่น อิจฉาริษยา ไม่พอใจ ไม่เห็นด้วย เยาะเย้ย การไม่รับฟังเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่ง การรับฟังกันและกันทำให้เกิดความประสานกลมกลืน การรับฟังด้วยความเงียบและตั้งใจ ช่วยทำให้เราได้ใช้ศิลปะแห่งการไตร่ตรอง แยกแยะ ปรับทิศทางของตัวเราเอง เพื่อสร้างความประสานกลมกลืนของข้อมูลอันหลากหลาย สร้างการเป็นมรณสักขีของความอดทน ที่จะต้องรับฟังกับฝ่ายที่ยากที่สุด เพื่อให้ได้มาซึ่งความดีสูงสุด หลายครั้งทำให้เราต้องเงียบ หยุดตอบโต้ ถอยออกมาทีละก้าว แยกอารมณ์ออกจากเหตุผล ในที่สุดอาจต้องยุติการพูดจาเอาไว้สักพัก แล้วค่อยหาเวลาหันมาเริ่มต้นพูดกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อโอกาสอันควรมาถึง การฟังเป็นงานอภิบาลประการแรก การรับฟังเป็นของขวัญที่เราสามารถให้กับคนอื่น เมื่อเขาต้องการเล่าเรื่องราว แบ่งปันประสบการณ์ ความทุกข์ยากของพวกเขาให้กับเรา เขาปรารถนาที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งรับฟังพวกเขา ใครที่ไม่สามารถรับฟังเพื่อนพี่น้องได้ ต่อไปเขาอาจไม่สามารถรับฟังพระวาจาของพระเจ้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน นักบุญยากอบเน้นย้ำว่าการฟังย่อมมาก่อนการพูด ทุกคนจงฉับไวที่จะฟัง แต่ช้าที่จะพูด การสละเวลาที่จะฟังจึงเป็นกิจการแห่งความรักด้วยเช่นเดียวกัน เป็นดังพระพรที่จะช่วยทำให้เกิดความประสานกลมกลืนกับทุกสิ่ง ซึ่งเป็นผลงานของพระจิตเจ้า